ร่วมกับนักบุญสายต่างๆนะครับ แต่ก็ผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อ แต่สวมใส่แมสหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างนี้ ยาน้ำมนต์รังลงตรงศีรษะ รับพรพระปีเปรมเกษมศรี ให้ทุกท่านอยู่เย็นเช่นวารีน้ำมนต์นี้เป็นพยานการสร้างบุญสาธุสาธุสาธุ จะถ่ายภาพถ่ายรูปด้วยกันจะถ่ายท่านบนวิหารก็ได้ถ่ายรูป นะ เข้าไปดูได้ในช่องยูทูบของ ช่องไทยรัฐมีภาพประจำวันเกิดให้คณะบุญภาพประจำวันเกิดให้คณะบุญได้นะจะเป็น พระเกจิอาจารย์หลายๆรูปหลายๆองค์ให้คณะบุญได้ พ่อแม่นะครับ ไหว้ขอพรเสด็จพระยาสองพระธรรมทานพร เทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเป็นวันเกิดของคณะบุญ มาจากสถานที่ของบนหายของวัตถุประสงค์ พระทั้งหลาย มหาธนังทรัพย์ทั้งหลายพยะในงานเกิดในพระพุทธเจ้า จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สมเด็จพระมหาราชินีชนนี ไม่ว่าจะเป็น จังหวัดกรุงเทพมหานครชลบุรีระยองจันทร์ยิ่งขึ้นรวดเร็วยิ่งขึ้นเวลาไปขอพรเสด็จพระยาตอมนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่น
ขอน้อมถวาย เครื่องสักการะบูชา ที่หามาโดยบริสุทธิ์ ถวายเป็นพุทธบูชา แดง น้ำแดง ผ้าแพรแดง ธูปหอม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจาตุมหาราชิกา
ใหญ่ก็ห้าสิบเก้าบาทชุดเล็กก็ตามกำลังศรัทธานะมีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยบูชาสักการะบูชาแต่เรารับโยมที่เดินทางมาถึงกันใหม่ๆนะ รวยรวยรวย
สาธุสาธุรวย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 
เป็นเจ้าภาพหมูกระทะแต่ที่จุดถวาย
ก็รู้สึกดีครับวันนี้
อืม
ทำบุญแล้วก็ได้จุดประทัดขอพรครับ
อืม
องค์ท้าวเวสขอพรกับแม่ย่าซอม
ครับ
ก็จุดรวมเป็นเป็นศูนย์รวมที่เดียวครับ
ครับ ครับ
ก็ถวายท่านทั้ง องค์เทพเทวาทุกๆพระองค์ที่อยู่ในวัด
ครับ วันนี้จุดไปกี่แสนนัดครับ
หนึ่งแสนครับ
ก็คือว่าโชคดีมาหลายงวดแล้ว
มีกล่องกล่องที่สามที่จุดและตัวเลขอันเดียวกันนะ
ครับ
ตัวเลขนี้ผมจุดสามกล่องตัวเลขตัวเดิม
อืม มั่นใจว่างวดนี้จะซื้ออีกไหมครับ
ก็คงตามนะครับเพราะท่านให้แล้ว